นี่คือเห็ดละโงกบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล ได้กำลังล้าง กำลังล้างนะ ล้างแล้วก็สิแกงใส่กับอันต้นอีลอกได้สองต้น สองต้น ต้นอีลอกก็เอามานำในเบิ่ง มาแต่ภูบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลได้ เห็ดเผิ้งก็มีเด้ เห็ดเผิ้งก็ดอกหนึ่งได้ เห็ดเผิ้งนั่น มาแต่พุ้นละ ภูผาเผิ้ง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลได้ เห็ดกำลังออก ว่าง่ายกำลังออก เลยแกะเอาหามาม่วงหนึ่งได้สิได้แกง ล้างแกงว่าง่าย เห็ดดอกเหลืองได้ เห็ดผาเผิ้งบ้านม่วงคำล่ะนี่ ตอนเช้ามื้อนี้ได้ไปหาเห็ด อยู่ภูม่วงคำ ตำบลนาตาล ได้เห็ดละโงก ได้เห็ดละโงกเหลือง เดี๋ยวสิแกง เดี๋ยวสิแกงไงนี่ เห็ดละโงกภูม่วงคำได้นี่ หาเข้ามาได้ หาเข้ามา หามาตอนหนึ่งแล้วเลย วันนี้สิแกง ได้แกงเห็ดเนาะ คือล้าง ล้าง ล้างก่อนได้ ล้างให้สะอาด แล้วก็ได้สิแกงเพิ่นเนาะ เห็ดผาเผิ้ง ภูม่วงคำละ อันนี้เห็ดละโงกอันนี้ ตอนนี้กำลังล้างได้ ล้างสิแกง ได้บ่หลายแต่ว่าพอแกงว่านะ พอแกงเบิ่งแล้ว ผู้ที่แกงนั่นเห็ดละโงกอันนี้ผู้ที่แกง เพิ่นหาก็ออก อยู่ทางภูผาเผิ้ง ม่วงคำ ตำบลนาตาล เห็ดละโงกเหลืองละนี่ ได้มามื้อนี้ได้ เห็ดนี่ก็ได้ ได้มามื้อนี้ได้ เห็ดเผิ้งดอกหนึ่ง วันนี้เสียงฝนคือสิตกอย่างเดียว ทำท่าฝนคือสิตกไป เห็ดละโงกเฒ่าก็มีนะ เฒ่าแล้วก็มี บานแล้วก็มีเด้ ละโงกนี่ก็ได้ ตัวหากออกก็มี เอามาจากภูบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลได้เห็ดน่ะ มาก็ได้มากำลังล้าง กำลังล้าง ล้างสิแกงเอาง่าย มีแต่เห็ดละโงกเหลืองได้หลายมื้อนี้ เห็ดละโงกอื่นก็หลายได้ เห็ดละโงกเหลืองหลายมื้อนี้